มาชัวร์ สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะจับยวนนะคะ ทำข้าวเปียกเส้นนะคะข้าวเปียกเส้นบ้านเราก็จะมีแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน ซึ่งไทยรัฐก็กำลังต้มน้ำร้อนอยู่ ก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ แต่ว่า ก็จะเขาเรียกอะไร เหลือแป้งไม่โรยบ้างนะคะ ต้มอยู่ค่ะ เกลี่ยๆเข้ามันหากันหน่อยที่เดือดที่สุด แล้วก็เทแล้วก็คนอย่างเร็วเลยนะ อร่อยด้วยนะคะ ดีกว่า นวดตอนที่มันร้อนนะเพิ่นว่าสั่น ครั้งก่อนท่านทำได้ดีอยู่ค่ะ สั้น เพราะว่าอย่าให้มันเย็นเนาะ ทำยากอยู่ด้วยค่ะบ่แม่นมันง่ายเลยเนี่ย เขากินมันง่ายอยู่ค่ะ ค่ะ เอ้ยบอกว่าตรงข้างเนี่ยมันเข้ากัน คั้นไปเรื่อยๆค่ะ ถูกต้อง
Riktig nå?
เดี๋ยว เดี๋ยวที่สุดสันทักครั้งก่อนไทยรัฐไม่แบ่งใช่ไหมครั้งนี้ตัดปกติเขาอะมีเครื่องตัดมันจะสวยใช่ไหม แต่เราไม่มีเครื่องตัด ไม่ธรรมดาเลย เสร็จแล้วใช่ไหมคะครั้งนี้ไทยรัฐจะไม่ทำมันยาวไปหมดเลยครั้งก่อนต้องตัดครึ่งค่ะ ตัดเจือก แล้วก็ ค่อยจะมากิ้งแบบนี้นะโว้ยทำแบบนี้ พี่บอกว่าต้องตัดก่อนครั้งก่อนไม่ได้ตัด คิดไม่ออกไงคะ ครั้งนี้คิดออกแล้ว พี่สาวบอกว่าต้องตัดมันก่อนแล้วค่อยมากิ้ง มันยาวโพดขึ้นมาน่ะ <laughs> เอากิ้งกิ้งค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะแล้วก็กิ้งใช่ไหมคะ โอเค เป็นแผ่นๆโอ้ได้อยู่ได้อยู่ อยากซุกอยากซุกวางไว้ก่อนเนาะเขาจะเลี้ยงอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะติดใช่ไหม แล้วว่าจะเอาเส้นขนาดนี้ <laughs> โอ้ยแต่อีตน อยากกิน เขาเฮ็ดกินเองมันแซ่บอีหลีเลยค่ะ มันเหนียวแผ่นแล้ว โอเคทำแบบนี้แหละ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะ ได้แล้วดูนะคะ3ชิ้น ตัดให้ดู
<laughs> Sorry. Yeah.
โอเค เห็นไหมคะ โอเคเอาแค่นี้โอ้ยเส้นแค่นี้พอดอก ถ้าเราอยากสวยก็ต้องเอาเครื่องมาตัด ใช่ไหมคะ เห็นไหม จุก <laughs> กับเปียกเลยลัด ถ้าเราอยากได้เล็กเราก็ตัดเล็กอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยไอ้ยา เราไม่มีเครื่องตัดมันก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาเส้นขนาดนี้พอนะมันถึงจะไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะครั้งก่อนมันใหญ่เป้ย ครั้งอันนี้โอเคเนาะคะคิดว่าปีมันด้วย น้ำก็กะกะเอาเนาะ เดี๋ยววันหลังที่เราจะตวงให้ <laughs> เห็ดโซแต่ไม่ ถ้าทำโชว์แบบกะกะเอาค่ะ บ่มีปริมาณที่จริงเขาต้องมีปริมาณน้ำกี่ลิตรใช่ไหม <laughs> ติดกัน แล้วก็ หั่นไม่ยาวขนาดที่จริงถ้าเราชอบเส้นยาวกว่านี้นะ เอาใส่ถุงไว้ยามเขาจะต้มกินก็เอามาต้มกินนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้ทำสำเร็จแล้วเนี่ยดูแล้วก็เวลาที่เราตัดเราจะรู้เลยว่ามันเหนียวมันกินได้ มันไม่เสียค่ะ มันไม่พังแน่นอนอยู่สักพักหนึ่งค่ะแต่จะทำอีก2ถุงได้ไหม <laughs> ได้เรื่องเลยได้เรื่องเลย เราก็ต้มเส้นก่อนนะเส้นที่เรามี แล้วก็ ต้ม เส้น น้ำมันนัวแล้วนะคะ รอแค่ว่ามันจะเหนียวแค่ไหน เอาแท้ๆเย้ เห็นไหมคะ เหนียวแน่นอนดูสวยไหม เรียกขี้โม่แด้ ใช้ได้ใช้ได้ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเส้นปิดไหมคะ ได้อยู่ค่ะ เนาะ ปรุงตามใจตัวเองเลยค่ะนั่นแหละค่ะ ไม่ขาดนะคะ แล้วก็ สุกแล้วเนี่ยเราคิดว่า จากตรงนี้ไปตรงนี้ เส้นมันเยอะหน่อย เห็นไหม ก็ แยกไว้ สามารถเอามาลงทีหลังได้ ได้แล้ว เหนียวเหนียวค่ะถ้าเราทำได้ เหนียวอีหลีค่ะซิมไปแล้วซิมแต่เส้นกับเปียกกันเหนียวขาดด้วยนะคะเดี๋ยว ไม่ได้คุยแล้วมันขาดอีหลีนะคะเนี่ย เห็นปะค่ะ เหนียวอีกต่างหากโอ้โห เส้นกับเปียกมันเหนียวค่ะ มีแค่หมูยอแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็ผักแค่นี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วแต่ชอบผักเยอะผักปรุงไว้เลยค่ะคือ อะไรเนี่ยกระเทียมเจียวค่ะ เอาสิละ เนาะ ไว้รอเลยก็ได้เพราะว่า นะคะ เพิ่มผักอีกถ้าชอบผักเยอะ ซีอิ๊วขาวอะไรประมาณนี้ปรุงมากเพราะว่าน้ำซุปถ้าเข้มข้นแล้วน้ำความนัวกระดูกหมูถ้ามี ซีอิ๊วดำต้องใส่สักหน่อย น้ำจิ้มก็ ถ้าชอบใส่พริกนี้พริกป่นก็ซีอิ๊วดำอีกนิดนึง ชอบซีอิ๊วดำ โอ้ยโอเค ก็ใส่ลงไปตรงนี้เลย อะไรประมาณนี้ค่ะ ต้องยาก แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ พอแล้ว เสร็จแล้วค่ะเนี่ยลงไปอีกหน่อยนึง ก็จะอร่อยแล้ว สวัสดีนะคะเสร็จแล้ว มาชู